เล็กน้ำหน่อยครับ
เดี๋ยวนะ เอาเลย
ได้ได้ได้
อ่ะ
นับนับให้หน่อย
หนึ่งสองสาม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เคสนี้ก็เป็นเคสที่สามของวันนี้นะครับผมทางชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับนำโดยหลวงพ่อพระครูกาญจนสุตาคม เจ้าคณะอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับร่วมด้วยท่านอดีตประธานสภาเขตจอมทองสามสมัยครับหรือว่าอานิ่มโกบออ่าอานิ่มโกบออ่าพี่ใหญ่ใจดีของเรานะครับผมวันนี้มาลงเคสที่หนึ่งแปดหกห้านะครับเป็นเคสของนางยุพินพนมวงศ์นะครับท่านอายุหกสิบเก้าปีนะครับตรงนี้อยู่ที่ซอยวัดนางนอน เรียกว่าเป็นอ่าพุทธกาลสี่สิบสอง
ใช่ค่ะ
นะครับผม ท่านเป็นมะเร็งเต้านมนะครับตัดแล้วก็ลามขึ้นสมองนะตอนนี้ก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่นะครับเดี๋ยวให้พี่นิ่มกล่าวนะครับผม
ครับผมก็วันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยม คุณน้าเขาอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ก็นำแพมเพิร์สมาให้สี่แพ็ค ครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนให้ครับ
ครับแล้วก็มีพี่มดเป็นน้องสาวเนาะพี่มดกล่าวเลยนะครับพี่
ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณขอบคุณพี่นิ่มอะค่ะเนี่ยพี่เขาคอยอุปถัมภ์ดูแล พี่สาวอย่างดีแล้วก็รู้จักกันมานานพี่เขาแบบ ดูแลเอาใจใส่อ่าคนด้านนี้บ้านนี้ตลอดเลยต้องขอขอบคุณมากจากใจเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
พี่กล่าวเลยนะครับพี่
ก็ดีใจครับผมวันนี้ที่ได้มาเป็นตัวแทนจิตอาสา อ่าท่านสขจิรเสกวัฒนมงคลครับ ช่วยลดเลือนค่าใช้จ่ายครับ
ค่ะช่วยได้เยอะเลยอะค่ะ
ครับผมอันนี้อ่าสำหรับเคสนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมนะครับผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ